นี่สิคะ master เพื่อนๆลาออกกันหมดเลย
เฮ้ยจินนี่นอกจากเธอจะหาว่าฉันขี้อื่นแล้วอ่ะยังจะมาทำอย่างนี้อีกเหรอฉันจะไม่ให้เธอเป็นนักแสดงอีกแล้วไปเป็นคนกวาดพื้นไป
จากนั้น จินนี่ก็ทำหน้าที่ของตนคือกวาดพื้นอย่างงงๆ ในขณะเดียวกันจิ๊บกับจ้อยก็กลายเป็นนักแสดงโดดเด่นสมใจเธอ แต่การแสดงของเธอกลับไม่เป็นที่ประทับใจ เพราะมันช่างกร่อยเหลือเกิน อีกทั้งปัญหาเศรษฐกิจและปัญหาการเมืองทำให้คนดูไปหน้าม็อบกันหมด โรงละครจึงขาดทุนอย่างย่อยยับ
เฮ้ยตั้งแต่นักแสดงของเราลาออกกันไปรายได้ก็มีนิดเดียวเองมาลองนับดูกันดีกว่าว่า เฮ้ยเงินฉันหายไปไหนหมดเนี่ย
Master คะ master เฮ้ยหนูมีเรื่องจะบอกค่ะ หนูเห็นจิ๊บกับจ้อยวิ่งหอบผ้าหอบผ่อน ถือถุงเงินวิ่งไปแล้วค่ะ แถมมีมันเงินมันตกเป็นทางเลยค่ะ master
แสดงว่าเจ้าจิมกับจ้อยมันวางแผนไว้ตั้งแต่แรกแล้วสิที่จะทำลายโรงละครแห่งนี้น่ะ
เอาอย่างนี้นะคะ master ช่างเงินมันค่ะ แค่ 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเอง เงินเป็นของนอกกายค่ะ หนูจะไปตามหาเพื่อนๆ ให้กลับมาแสดง แล้วค่อยช่วยกันหาเงินใหม่นะคะ
งั้นเธอไปตามนักแสดงทั้งหมดกลับมานะฉันจะไปแจ้งความ
ค่ะ
จากนั้นจินนี่ก็นั่งเครื่องบินไปตามมาริลีนที่ฮอลลีวูด แต่ติดม็อบจึงเดินไปอเมริกาด้วยตัวเอง จินนี่เห็นมาริลีนยืนอยู่บนพรมแดง เป็นดาราฮอลลีวูดชื่อดังที่มีแต่นักข่าวมาถ่ายรูปและรอสัมภาษณ์ จินนี่แทรกตัวเข้าไปในฝูงชนแออัดและไปหามาริลีนได้ในที่สุด
อ้าวเฮ้ย จินนี่เธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
เออ คือฉันจะมาตามหาเธอนะสิ คือฉันมีอะไรจะบอกเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดอะเพราะว่าจิ๊บกับจ้อยใส่ร้ายป้ายสีทุกคนทำให้ทุกคนโกรธกัน ฉันเลยจะมาขอร้องให้เธอกลับไปเป็นนักแสดงใหม่อีกครั้งได้ไหม
ได้สิได้ฉันน่ะเบื่อที่นี่จะตายอยู่แล้ว มีแต่สื่อห่วยๆกับคำวิจารณ์แรงๆฉันไม่อยากกลับไปทำงานที่เดิมกับเพื่อนๆ
งั้นเราไปตามหาเพื่อนที่เหลือกันเถอะ
มาริลีนกับจินนี่ออกเดินทางจากฮอลลีวูดไปยังเกาะฮาวายเพื่อไปหาอโลฮา
ฮัลโหล
ทั้งส
ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ
องพบอโลฮานั่งร้องเพลงและเล่นดนตรีอยู่บนหาดทราย
เฮ้ย พวกเธอมาทำอะไรกันที่เนี่ย
อโลฮากลับไปทำงานกับพวกเราเถอะอย่าโกรธกันเลยนะ เนี่ยทุกอย่างเป็นความผิดของจิ๊บกับจ้อย กลับมากับพวกเราเถอะนะ
นี่เหมือนกันที่เนี่ยของก็แพงเงินก็หายากงานเก่าอะดีกว่าเยอะเลย เราอ่ะคิดถึงพวกเธอด้วยนะ
งั้นเราไปตามหา50 เซนกันเถอะ
ทั้งสามไปพบ50 เซนที่ค่าย JYP ซึ่งกำลังซ้อมเต้นอยู่อย่างเหน็ดเหนื่อย
เฮ้ย ไม่ต้องตกใจ เราอ่ะมาตามเธอกลับไปแสดงที่โรงละครสัตว์ เรื่องทั้งหมดอ่ะไม่ใช่ความผิดของใครนอกจากความผิดของจิ๊บกับจ้อย โอ้ I miss you guys ที่เกาหลีพูดภาษาอะไรกันก็ไม่รู้เรื่อง I อ่ะรู้สึกว่าไม่คุ้นเคยเลยอยากจะกลับที่ไทยแลนด์สไตล์อยู่แล้วโย่
งั้น let's go เลย
ทั้งสี่เดินทางกลับมายังโรงละคร Violet the Circus
จินนี่เธอทำสำเร็จแล้ว ถึงเวลาพอดีเลย การแสดงรอบต่อไปกำลังจะมา พวกเธอทั้งสี่คนพร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ เย้ ต่อไปจะเป็นการแสดงโชว์เกี่ยวกับความสามัคคีนะคะ เป็นสิ่งที่สีม่วงกำลังรณรงค์อยู่ค่ะ
เหลือ2 นาทีสีเหลืองมาเตรียมการแสดงเลยครับ สีเหลือง
อย่างที่เคยคิดไว้ จะทำให้ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแต่ก็ฝันมันไว้ ไม่นานใจคงจะรัก ลาใจช่วยกันฝันฝ่าหันหน้าขึ้นมาแล้วรวมใจ ไกลลาไกล แล้วไม่ใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพลาดไป ทำอะไรได้ดังฝันไป ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพลาดไป ทำอะไรได้ดังฝันไป ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
อ้าวปรบมือให้กับสีม่วงหน่อย15 นาทีเป๊ะเลยนะครับ ปรบมือให้กับสีม่วงสีม่วงเก็บเก็บเร็วเก็บเร็วเก็บเก็บเก็บสีเหลืองมาลำดับต่อ